สวัสดีครับ FC ครับ ก็มาพบกับช่างเก่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ ช่างเก่งก็ work from home เช่นเดิมนะครับวันนี้ ก็สถานการณ์โควิดเนาะก็ยัง รุนแรงอยู่นะครับ ก็วันละ 2,000 กว่าๆนิดๆนะครับ ยังไงก็ฝาก FC ด้วยนะครับ ระมัดระวังเนาะ ออกไปนอกบ้านก็ใส่แมสเนาะ พกเจลล้างมือด้วยแล้วกันนะครับ ครับผม ก็ก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างเก่งด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลย นี่ครับ อุปกรณ์ของช่างเก่งที่จะเอามาแนะนำมาทำ DIY เนาะ ก็ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไป ดูกันเลย
นี่นะครับปลั๊ก มี2ตัวนะครับ แล้วก็หน้ากากปลั๊กเนาะหน้ากากปลั๊ก เราได้ขาดไม่ได้คือนี่นะครับ หัวใจหลักของมันเลยครับ วัตต์มิเตอร์นะครับเราจะมาทำ DIY กัน แล้วก็นี่บล็อกนะครับ ปลั๊กเสียบตัวผู้ สายไฟนะครับนี่ วาดกันก่อนเลยว่าจะวางตำแหน่งตรงไหนนะครับ นี่ แกะปลั๊กก่อนเลยฝาเสียบก่อนเลยนะครับ วางทาบไป นี่นะครับ วางทาบไปก่อนแล้วก็ วัดนะครับ ช่างเก่งจะเจาะรูนี่นะครับเจาะ นี่นะครับ FC ครับเจาะรูมาเรียบร้อยแล้ว อาจจะไม่สวยนะครับ FC ก็เน้นใช้งานครับ อย่างนี้นะครับใส่นี่ แบบนี้ครับ นี่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่นะครับ หลังจากปอกสาย เสร็จแล้วเนาะนี่ปลั๊กนะครับ เราก็ย้ำหางปลา เพื่อความสวยงามและปลอดภัยนะครับแล้วก็ขัน ควงขันไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว ก็เอาปลั๊กใส่นะครับ นี่ปลั๊กนะครับ ปลั๊กใส่รูไปเลย จะเสร็จแล้ว ปลากรอบ นี่นะครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ FC เหลือแต่ปลากรอบอย่างเดียว นี่นะครับ ได้สายต่อเมนแล้ว นี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับสาย N ครับ นี่นะครับรุ่นนี้เป็น แบบกดนะครับ ก็ดึงขึ้นมาเลยให้เรียบร้อย เดี๋ยว CT จะใส่แบบนี้นะครับ นี่ คล้องไป1เส้น แล้วก็เสียบ นี่นะครับ สวยงาม สวย เดี๋ยวเรามาลองก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมเสียบปลั๊ก นี่นะครับติดแล้ว แสดงว่าช่างเก่งต่อถูกนะครับ สวยงาม แล้วเราก็จะประกอบ <coughs> เสร็จแล้วก็ปิดฝา นี่ FC ครับเสร็จแล้วครับ นี่สวยงามนะครับ FC เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ ตอนนี้กระแสไฟอยู่ที่ 231 โวลต์นะครับ จำนวนวัตต์ 87-88 วัตต์นะครับ แล้วก็กระแสอยู่ที่ 0.4 แอมป์ นะครับ แล้วก็ค่า PF อยู่ที่ 0.9 นะครับ แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ 30 องศา นี่ครับ แสดงว่าช่างเก่งต่อถูกแล้วนะครับ DIY ก็ อุปกรณ์นี้ช่างเก่งเอามา เช็คตัวของการกินกำลังไฟฟ้าเนาะที่ห้องพักเนาะ นี่เป็นกิโลวัตต์ฮาวนะครับ นี่สวยงาม ก็ ยังไงฝาก FC นะครับ ใครสนใจก็ ลองทำตาม อย่างช่างเก่งได้นะครับ ก็ อุปกรณ์ก็หาซื้อได้ไม่ยากครับ ตามช็อปออนไลน์ก็มีทุกอย่างนะครับ ไม่แพงนะครับ ก็ ลองหาซื้อมาลองทำเป็น DIY ประจำบ้านเราได้เลยนะครับ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างเก่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สุดท้ายท้ายสุด ก็เป็นห่วง FC ทุกท่านนะครับ ในยุคของโควิดนะยังไงก็ป้องกันตัวเอง ด้วย นะครับ ท่านกินร้อนช้อนกูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ